สวัสดีท่านผู้ชม ที่รักและเคารพรักทุกท่าน ผู้ ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติครับด้วยรักและเคารพวันนี้บ่าวจาพาเซนะครับ จะมาจุตับหมูครับ ขอมาหลายครั้งแล้วก็ ไม่ มันมี รายการหลายรายการใช่ไหมครับมันเกิดทรงเสือไปเลยอาจจะว่าต่อเนื่องถือใจ พี่น้องนะครับผมก็มาเล่นมาอยู่ไปกันไปนะครับตามภาษาคนคุยกันครับเอา เป้าหลายเขาอยู่ว่ารั่วแล้วครับอืม เปียกมาเนี่ยแหละ เจียวมะนาว กินเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆ น้ำหลายๆเนี่ยเป็นน้ำต้มนะครับ หลายวันแล้วนะครับเชิญ ทุกท่าน ขึ้นสู่ยอดเสา อืม ยังคือเก่าอยู่อ่ะ รสชาตินี้เคยลองมาแล้วนะครับ อืมของมาห่อนแต่ นี่ท่านถ่ายรูปตัวเนี่ย เอาว่าไทยอะไรหรอกมีไทยป่ะ โอ้ว่าไทย ไทยหรือว่าไทย ไทยมันงามซะเอา เอาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน อันนี้ตับหมูนะครับ ตับหมู ไม่ใช่ตับวัว นะครับ กินสดไม่จกตา มันได้รูปลงหมดแล้วนะครับ อืม นะครับที่นี่ เห็นกันเบิดบ่เอานี่ แต่บ่เห็นสุหน้าสุตา นี่ครับ ตับหมู อืม อืมคักอยู่แล้ว ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะครับ แก่ข้าวนะครับถ้าบ่ถ้าบ่แก่ข้าวนี่มันอีกขืนอยู่นะครับนะครับ ไอ้กินบ่มีแนวนี่ต้องอย่างก็ต้องสองโบกสามโบกไปนะครับ เออ กินส้มๆเปรี้ยวๆคล้ายๆหมูมะนาวนะครับ เปรี้ยวไว้ก่อน อืมห่อนเขา นี่ เสียบจึ๊บ นี่ครับ ปกติกินไปกับแกล้มนะครับ มันเอาของมาใส่น้ำมันสิครับ อือหือ ถามว่าตับหมูเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว หวานครับ หวาน ไม่มันครับ หวานนะครับ มันหวานกินกับเปรี้ยวๆจะอร่อยนะครับอืม โอ้ ไม่ดินได้วะ อืม ส่วนมากเพิ่นบ่กินกับข้าวหรอกเพิ่นสิกินเป็นกับแกล้มนะครับ ตับหมูเนี่ยครับ ผมโตผมเอามากินกับข้าวนำครับ ครับ อืม สดหมดไม่จกตานะครับ วันนี้ก็ เปิดรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ บริหารองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นครับ สภาท้องถิ่นบริหารท้องถิ่นครับ วันนี้ก็รับสมัคร ไปคึกคักอยู่ครับทางบ้านเป็นไงครับลงอบตน้ำเพิ่นวะครับ อ่าลง อ่า ไม่ตาย อือ อบต.บ้านเรานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลครับ ดูแล บำบัดสุขบำรุงสุข กับท้องถิ่นครับ นะครับ ปิ้งเลย ตับหมูมันนี่เข้มข้นก็ตับงัวนะครับ มันคนละแบบนะครับ อืม คือผู้มากินกับกับว่ามันแซ่บนะครับผู้มากินก็กินยากนะครับ อืม ตับหวาน มันจะหวานกว่าตับวัวนะครับ ทำแจ่วเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเปรี้ยวๆเข้มข้นครับ น้ำต้มนะครับน้ำปลาลงไป ได้แล้ว ปั๊บ นี่ การจับ เจ้าขมว่าเขากันนะครับกับหมูกับหมูครับ ตรงเจ้าเปรี้ยวนะครับ อืม อืม เข้มข้นเข้มข้นหน่อยนะครับ อืม อืม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เอฟ ซี บ่าวจา พาซี เรียบร้อยครับเจอกันใหม่ครับ